สวัสดีครับคุณมนต์
เจอกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มานั่งทำอะไรอยู่นี่
<laughs> มามากินกุ้งเผา มากินตำหุงกุ้งเผาจ้ะพี่น้อง
บ่จะแซ่บแต่เนาะขอกินน้ำเนี่ย
บอจ้าบอให้กินจ้าให้แต่ให้แต่ เอฟ ซี จะกินเบาเผ็ดนี่บอบอบอพี่น้อง
บรรยากาศนี่มันเป็นร้านนั่น ร้านอาหารนี่แหละซุ่มไปซุ่มมันนั่นแหละเนาะ
แมน
แต่ตอนเขามาแดดที่ตายพี่น้องเลยก็เลยพามานั่งซุ่มเลย ไปพี่น้องเขาจัดการกันเลยครับ นี่พี่น้องทางเขามาร้านใหญ่เติบครับผมซุ่มไผซุ่มมันเลย เห็นมั้นี่อันนี้ก็สำหรับครอบครัวใหญ่ เขาเรียกแบบติดปลาเลยเด้อพี่น้อง อันสุดท้ายเลยมันยังแกล้ง ทางนั้นมันมืดเนาะล่ะเนาะทางเขามาเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้มันจะแกล้งดีพี่น้องก็เลยเรียกตรงนี้
มานาก็กินโจ๊ก
อืม มาเบิ่งเมนูกันครับอันนี้ก็เป็นเป๊ปซี่ครับผม แล้วก็ โอ้เข้าไปรูปหัวใจเลยพี่น้องเลย นั่นน่ะ ส้มตำ แล้วก็ กุ้งเผาครับผม
ผัดผักรวมมิตร
อันนี้ก็ผัดผักรวมมิตรแต่เหลืออีกเมนูหนึ่งเนาะ
เรือปลาช่อนปลาช่อนพี่น้อง
ครับผม มาเวทติดใจน้ำคืนนี้ของมาหน้าครับผม บอกแน่ก็ได้กินของแซ่บแต่มื้อนี้ครับผม
มาค่ะพี่น้องมาค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะ
สวัสดีด้วยครับพี่น้อง
สำหรับ อาหารมื้อนี้เลิศปากลับปากอีกแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพี่สาวใจดีเด้อค่ะเพิ่นฝากเงินมาให้มานาแต่กะให้มนกระเบาเพชรไปกินอาหารแซ่บๆอยากกินยังก็กินเลยเราบอกก็เลยมากินกุ้งเผาเลยพี่น้อง ก็ เหลืออีกเมนูหนึ่งหน่อยเนาะ
ครับ
อันเหลือปลาคอ
สวัสดีครับ
แปะซะปลาช่อนไอเพชรเราอยากกินค่ะ เอาไหน
ขอบคุณในไลน์พี่น้อง
ขอบคุณดีๆเด้อค่ะ
ขอบคุณเย่เล่า แล้วก็เฮ็ดซ่องเด้
อ่า
ซ่องเพิ่นซ่องอันยังก็ได้
อ่ามันก็ยังบ่คือกันจ้ะ
ของพี่สาแล้วครับ
อ๋อมีอย่างกัดหนามาค่ะมาค่ะพี่น้องกิน มากินน้ำกันค่ะมา
มาบอกให้เฮ็ดกินแซ่บๆซื้อมาให้กินแซ่บๆผู้พี่น้องกิน อืม อืม
นี่ของอีหลาอีหลากินโจ๊กเห็นมันเนี่ย
อืม
มันยังร้อนอยู่เลยลูก
นี่แหละกินจบ
ได้ไหมเอาผักให้
อันนี้ไปใกล้พี่น้องเบิ่งเต็มๆเลยล่ะ
ผัดผักรวมมิตร
นี่เออ นี่
มาเด้อตำมะฮุง
น้องมันโชว์
อืม
มาพี่น้องเฮา
ถ้ากระตื่นนอนพี่น้องเสือบอกว่ามาแต่พูดนะป่วยมุ่นนะ ไข้ อืม
ออกมาเอาเงินแล้วก็ เลยมาซื้อของแจกตู้เย็นแล้วกินเลยนั่นแหละเนาะ
จ้า
ตู้พี่น้องกิน ไปเยี่ยมลำด้วย อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ
เดี๋ยวว่าเป็นแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ช่องเพิ่นนั่นแหละเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวว่าเป็นแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปติดตามให้กำลังใจเยอะแล้วนะครับเด้อ เดี๋ยวว่าเป็น แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อ่ะ อืม
เอากระดาษทิชชู่มา
สุดยอด ทำหุ้งมาแซ่บ เอาเลยครับ ขอบคุณครับผม
ตำหุงแซ่บแซ่บ ไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา เอาค่ะยังไม่เอาให้ หนูจะเอาอะไร
อืม
อืมอืม อืมเอาน้ำ อืมเก่งจังเลย
มือรุ่นเนี่ยมันอยากมืดแน่ได้อพี่น้องขอโทษเนาะ มือรุ่นบ้าเวที เอาบัลลังก์ผมมานำเนาะล่ะไปไหนมาไทยเนาะ ครับเนาะ
อืมชอบ
น้องตูนโทรมาบอกว่าอยี่ระยองมีโควิดอีกแล้วพี่น้อง ว่าเป็นห่วงไอ้ว่าเขาได้อยากให้เมียกัน
มาเด้อค่ะ พี่ตุลน้องหอม
เออ
พี่เอ มาเด้อจะมา คุณฮอด คุณฮอด
พี่น้องทั่วโลก
คุณฮอดค่ะไปหากันมาแล้วก็ มันสวอยสแวว ตำหุงเพิ่นตำคือแซ่บแต่เฮาตำคือบ่แซ่บคือเพิ่นบอก
มันมีสูตร
อร่อยจังเลย <laughs> อร่อยจังเลย แซ่บแท้ค่ะ
นี่แหละหัวมันเลยล่ะ
อืม อืม ครึ่งโลค่ะ กุ้งเผาครึ่งโล
อืม
สิอันสิเมื่อระยองเพราะว่าโควิดระบาดอีกแล้วพะนะ อืมสิกล้าไปบ่น้องหึงบาท
อืม
แต่ก็ต้องเมื่อแหละพี่น้อง
อืม
อืม ครับ
อืม พี่อยากใส่มือได้พี่น้องถนัดมือ
ตำหูแซ่บ
อืม
ชาตินี่มาเจาะ เป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยค่ะ
อืม อืม เจียวน้ำหน่อย เจียวน้ำไว้ใส่บุญ เอ้ยคัก
อืม
แล้วกุ้งอันนี้แน่นดี แน่นปึ๊กเลย แน่นครับ แน่นออกครับ
โจ๊กก็ยังฮ้อนอยู่เนาะ
อืม
มาอันมามัมค่ะมามัม อืมเก่งจังเลย
แม่นเพิ่นลืมปากคอเขาเถอะล่ะ
รักทุกคน
อืม
มันโดนแต่เมนู
มันดู สร้างอันปลาช่อนนี่ยังก็ละแปะสะนำ
อืม
สงสัยเพิ่นลืมพี่น้องเลย
เขาลืมหรอก แล้วเขาสิทอด
อืม เราไปติดใจกินเมื่อคืนมันแซ่บ
แกงส้ม แปะซะ
นี่ถามอ้ายแล้วเพิ่นน่ะ
นี่มันจะเพิ่นจะมาให้
เนาะ
แซ่บค่ะ ขอบคุณพี่พี่ซาค่ะ
อืมเอาผมจากใจเลย
ขอบคุณอีหลีแล้วค่ะใหายมาก เพิ่นให้เฮามาจำนี้ให้เพิ่นได้ร้อยเท่าพันเท่ารวยแล้วก็ยิ่งรวยกว่าเดิมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ กับข้าวมื้อนี้เป็นพี่สาวใจดีเด้อ เลี้ยงนะคะ
มีหยังตอบแทนนอกจากไอ้พี่น้องเขาไปเบิ่งช่องเล่าเนาะ
จ้ะ
แล้วว่าเป็นแปะลิงก์ไว้ให้แล้วพี่น้อง สนับสนุนกันช่วยเหลือกันพี่น้องเลย เพิ่นให้เฮา
เอาให้เพิ่น
เฮาให้ความสุขเพิ่นเออนั่นล่ะเนาะ อืม <laughs>
เป่าน้ำลาย
อืม
มาหน่อย
อืมเต็มปากเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มือพอบ่ายนี่บ่ายไว้ไอ้เพื่อนเรียนไปรถ ก็ยังเช็ดเอากินน้ำมานั่ง
เอา
มานะ
มาแล้วจ้า
เอาลบ
กินจนสิเบิดแล้ว
เย่แล้วมา เมนูสุดท้ายมาแล้วพี่น้องบัดนี้
ปลาใหญ่
ปลายักษ์
เคี่ยวมันเด้อพัดพัก
ปลาแซลมอนไทยเข้ามาแล้วครับ โอ้ยลูกไข่แม่ เดี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ย่อเลย
ย่อทั้งสี่ครับ
ระวังเด้อ
ว่อนบ่ได้ ปุ๊บ โอ้ขวบลงนี่บ่ได้กินซ้ำเนาะ
มาแล้วค่ะเมนูเด็ด
อันนี้น้ำน้ำไม่เติมมาสิครับ
แมนแมนบอบอเอาไว้ เอาไกล
เออเอาไว้รถเอาเฮ็ดเอาขอบคุณครับผมมากินน้ำกันเด้อบัดนี้
ๆมาค่ะพี่น้อง
<laughs> นี่พี่น้อง น่าจับโชว์ไอ้เนี่ยนะอยากโชว์ คนมักโชว์
นี่แหละ
อ่าโอเค
เอาไปเอาไปนี่
เอามา
เอากุ้งมันมา
เอานี่อันนี้แม่นี่ยังเนี่ย
ฟองใส่เอากินนะแม่เจ้าอยากกินได้เมนูนี่
เอา ครับครับครับ
ผักกระเฉดนี่
อ่าถั่ว พี่น้องเลยดังไฟอ่อนๆมาเลยเลยครับ
สุดยอดเลย
เขาเรียกได้ยังเราลืม
แปะซะปลาช่อน
แปะซะปลาช่อน มาพี่น้อง
จำหูข่อยมาเด้อ
โอ้
ของแซ่บข่อยนะอย่าไปได้
เอา ยังอยู่ปะนี่
นะคะ ย้อนเข่าอีหลามันยังห่อนอยู่ลูกเด้อแม่กินแล้วแม่จะสิป้อน
<laughs>
เป็นไรแซ่บบ่
สุดยอด
กินก่อน ตัวใหญ่
นั่นก็เจ้าทอดมาก่อนนะมันกรอบ
อันนี้
กินกับน้องเอกับน้องตูนขึ้นนี่ติดใจเลย
สนใจ อย่ามาสนใจ ทำแนมเห็นละตายแบบ
อืม อืม ป้าร้านนี้มัน
สุดยอดเลย
ยอดครับ
มาค่ะพี่น้อง
ว่าแพ้กันเลยกับเมื่อคืนนี่
ข้าวเยอะๆนะลูกนะ
ว่ามื้อเช้าว่าไปกินซอยจุว่าไปบ่ได้กินข้าวเลย มันเลยหิวข้าว
แหล่ง แหล่งซอยจุพี่น้อง
อืม อืม
เนื้อหลายๆอยู่พี่
อืม
อืม
รู้ว่าบ่ไปซื้อ เมื่อคืน สดๆเขาเจ้ามาหอยใหม่เลย คนเต็มร้าน <laughs> คนเขามากินมาเที่ยวกัน
เบิดเลยได้ฟโลพี่น้องกินผู้เดียวเลยค่ะผัก
อืม ปลาเนี่ยก็มันก็อยู่นำว่าคนเฮ็ดเมนูใดเนาะ แซ่บ มา ว่าไฟมันลุกไปนำ
เก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยลูก
เก่งจังเลยแต่ยุงดาดเพิ่นที่มันมานั่งอยู่นี่ ครับ เนาะ เอาเข้าอีกบ่ล่ะ
บ่ได้เอาพอเลยได้ ด้านอ้วน <laughs>
สุดยอดพี่น้องมาก แซ่บๆเนี่ยบ่เผ็ดปาน ปานว่าโฮก็ได้กินได้แล้วนะ <laughs> กินคู่มือแซ่บคู่มือแนวแซ่บ
ของหมักเนาะ
อืม ขอโทษเด้อ แคนปิวใส่น้ำมัน
เงียบเนาะร้าน
เงียบจริงแล้วมีคนเนี่ยก็จะว่าเปิดเพลงเปิดอย่างมาซื้อ โต๊ะเต็มหมดแล้วนะ แล้วยังเข้ามา
จะกินหมดไหมล่ะพ่อ
มันจะหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ มันก็กินช่วยพี่ด้วยนะอร่อยมากนะจะบอกให้ พี่กินคนเดียวไม่หมดแน่นอนว่ามันตัวใหญ่ มันรุ่นน้องสะโดเลยนะเนี่ย
ร้อน
อืม
มันห้อนเนาะ
อันนี้ตั้งเขาไม่อีกยันกินพวกหมดตลาดหลังพ่อเชิญซีอิ่มเลยพี่น้อง
กินแต่กลับพอ
อืม อืม ลูกอะไรนะ ลูกใครก็กินผักดีแต่ว่า
อืม กินผักเกษตร
อืม ร้านนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องก็กินเยอะ ครับ สุดยอดเลย คุ้มราคาเพิ่นดีมันแซ่บ กินรสกุ้งเจ้า มันกินรู้แล้วกุ้ง
มันอยากกินกุ้งนะมันยังไม่กิน มันอยากกินกุ้งเผา
แต่ร่มแล้วก็มาให้ฮอดหม่องเลย ดีคักเราเห็นนี่ล่ะเนาะล่ะเนาะ เห็นมาหน้าแล้วว่าเล็ดต้นเล็กน้อยแล้วพัดลมมาให้ ตามที่จริงบ่มีพัดลมเด้ เพิ่นเอามาให้
มักตรงหัวมันนะพี่น้องกุ้ง แซ่บครับ
ฮ้อน มันฮ้อนความฮ้อนบ่ได้จางเด้อเพราะว่ามีไฟอยู่ข้างใต้ บุญยาวๆเลยพี่น้อง ลองมามาแซ่บๆของกัน ข้างในอันนี้มันแบบป๊าด เออ
ร้อน
เออนี่ยังมันก็ล่ะ
ใส่มัน
อืม ตายอย่างนี้ตัวกินแซ่บๆอยากให้มันซิมเลย อืมแบบอันนี้มันก็ช่วงอันนี้มันไหม สุดยอดเลย ยิ้มเมืองมันจะเว้ยมันเนียมหน้ามันจะมากเด้อลองมึงดูเออ
เนื้อมัน
มันเป็นเนื้อที่เขาทอดกรอบที่มองเนื้อติดมันนะที่ใต้ท้องนะ เป็นไหน แซ่บบ่
ปลาตัวใหญ่นะมันก็บ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้อง <laughs> เป็นเป็นโรคแบบชนิดแบบบ่ค่อยมักกินปลาตัวใหญ่
เออ อันเพราะว่าปลาเนี่ย เฮากินอันนี้จนสิอิ่มแล้วปลายังมาพี่น้องมันบ่ได้อิ่มนะ อืม
สำหรับคลิปนี้ก็สิจะพอแต่ต้นไอเนาะ
แม่นแล้วอิ่มแล้วพี่น้อง
เงาเนาะ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้
ขอบคุณพี่สาเนาะซื้อแล้วเนาะ
จ้าพี่ชา
แต่ว่าคนละสากับพี่สาที่เคยมาเดี๋ยวอันนี้คนละสาครับผม
จ้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อ
เมนูคลิปนี้มีหยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ
บอกก่อน
อันแปะซะปลาช่อน
แบบ
อันแล้วก็มีอันตำฮุงจ้ะ มีกุ้งเผา ผัดผักรวมมิตรนะคะทุกคน
คลิปนี้ก็ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อย
ประมาณนั้นค่ะ
ครับผมเฮ็ดให้อันนี้เฮ็ดให้เอี้ยเพิ่นเด้อเพิ่นขอมาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ